มาค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บตัวดอกกระหล่ำกันนะคะ ถึงวันที่ต้องเก็บแล้วมาดูว่าใหญ่แค่ไหนนะคะ นี่นี่คือต้นดอกกระหล่ำของเราเองเราต้องกันไว้นะ เพราะว่า เดี๋ยวพวกแบบ กระต่งกระต่ายกวางเกวิงไก่เงี้ยก็มากินนะคะ อ่า และนี่ก็คือดอกกระหล่ำของเรา นี่คือมือละมนนี่คือดอกกระหล่ำ เป็นไง ใหญ่ไหม ค่ะลมแรงนิดนึงนะคะ มีถุงมาพร้อม และนี่ก็คือ ต้นดอกกระหล่ำนั่นเองนะคะ อยู่ตรงนี้อ่ะให้ดูนิดนึงปึ๊บ นี่นะคะ โอเค แล้วก็ นี่ก็คือ ดอกกระหล่ำ อ่า แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกัน มาดูกันว่าเราจะได้ดอกใหญ่แค่ไหน เราก็ไม่เคยเรียนรู้นะว่าวิธีการการตัดดอกกระหล่ำเขาทำยังไง แต่ว่าก็รู้แต่ว่าเขาตัดโคนเลยเนาะโอเคมา ตัดโคนก็คือตัดโคน โอเค ได้มาแล้วค่ะ ใหญ่มาก ดูถ้าเทียบกับตัวเราแล้วใหญ่มาก นี่คือดอกกระหล่ำนะคะ เดี๋ยวมาลิด ใบกัน อันนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ นอกจาก ขี้ไก่ ที่เอามาลงนะคะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ มีแค่ขี้ไก่เลยที่เอามาลง ดังนั้นคือมันก็จะแบบ เป็นธรรมชาติมากๆ พี่แบร์เดินมาดู This is bigger than yesterday. Can you put it in the bag?
You got sun behind it.
Yeah, I can see. Everybody can see that. นี่ค่ะ อืม และนี่ก็คือดอกกระหล่ำที่เราได้ค่ะทุกคน โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าอีก ใหญ่กว่าหน้าอีกทุกคน เทียบกับหน้าพี่แบร์ ใหญ่เกือบเท่าหน้าพี่แบร์เลย This is almost your This is almost your head.
Almost.
Yeah. ใหญ่มากทุกคนและนี่ก็คือดอกกระหล่ำนะคะ ที่เราสองคนปลูกนั่นเองค่ะ บ๊ายบาย